สวัสดีค่ะพี่น้องคะวันนี้ค่ะก็เจอกันในแปลงหญ้ากินนีนะคะ อายุ หกสิบ วันหรือว่า สอง เดือนนะคะ วันนี้พาพี่น้องมาชมค่ะผลงานของเก๋นะคะ ปลูกแบบ วิธีหว่านเมล็ด ในแปลงนาค่ะพี่น้อง อายุ สอง เดือนค่ะ สอง เดือนคือ อต้นประมาณเท่านี้นะคะ อันนี้โต เจริญเติบโตได้ดีมากค่ะพี่น้องคะโซนนี้จะเป็นดินลักษณะดิน ดินร่วนนะคะ นี่ค่ะ ดินร่วนปนทรายแบบนี้นะคะ ต้นใหญ่ค่ะพี่น้อง แต่สำหรับโซนทางโน้นนะคะ มันจะติดขอบสระตรงนี้ค่ะ คือใน ดินขอบสระ รถนะคะ เกลี่ยดินมาลงแถวแปลงนาตรงนี้ มันจะเป็นพื้นที่ดินเหนียวค่ะ มีดินเหนียวมันจะโตช้านิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ นี่ค่ะ เป็นพื้นที่ดินเหนียวจะปลูกแล้วไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าห่างๆแบบนี้ไม่เป็นไรค่ะพี่น้อง ถ้าห่างๆแบบนี้นะคะ เขาจะแตกกอใหญ่มากค่ะ แต่กอดีแล้วก็ลำต้นใหญ่ค่ะ อันนี้ก็ปล่อยเข้าไปเลยนะคะ ไม่ต้องซ่อมค่ะ นี่ค่ะ จะโตช้ากว่านะคะ โตช้ากว่าพื้นที่ที่เป็นดินร่วน พื้นที่ที่เป็นดินร่วนค่ะ ตอนนี้ก็โตไซส์เท่านี้นะคะ สองเดือนค่ะ ตอนนี้ก็เก็บเกี่ยวได้แล้วนะคะ พี่น้องดูขนาดค่ะ ขนาดลำต้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ สูงประมาณนี้นะคะ นี่พี่น้องคะ อ่า สูงประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะ อ่าถึง ท่อน้ำแล้วนะคะ หัวสปริงเกอร์แล้วนะคะ อันนี้หัวสปริงเกอร์อยู่ที่เมตร เมตรกว่าๆค่ะ ตัวนี้ก็จะประมาณหนึ่งเมตรค่ะ หญ้าตัวนี้ความสูง อยู่ที่ปลายหญ้าก็จะเป็นประมาณหนึ่งเมตรค่ะพี่น้อง สวยงามมากนะคะ หน้าแล้งนี้ไม่มีปัญหาเลยค่ะสำหรับเก๋นะคะ วัวห้าตัวค่ะ กินนี่นะคะ ให้ผลผลิตแล้วนะคะ สวีทจัมโบ้ รอบตัดรอบแรกหมดไปแล้ว ก็เหลือต้นพันธุ์นะคะ รอตอสองค่ะ พอตอสองยังไม่โต เราก็มาต่อเนื่องด้วย หญ้ากินนีค่ะ นี่ค่ะ ปลูกพร้อมกันนะคะ ห่างกันอยู่ประมาณ สามสี่ วันค่ะพี่น้อง แต่ผลผลิตต่อเนื่องกันเลยนะคะ พอหญ้ากินนี่หมด เราก็จะไปต่อด้วยตอสองของสวีทจัมโบ้ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูโซนทางที่เก๋ตัดให้น้องวัวนะคะ โซนนี้ยังไม่ได้ตัดนะคะ ก็ทยอยตัดไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปดูโซนที่ตัดกันค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ค่ะมาถึงแล้วนะคะพี่น้องคะ เกเลือกตัดโซนนี้ก่อนค่ะนี่ค่ะ เพราะว่าโซนนี้ก็ อาจจะสี ของหญ้านะคะ จะเริ่มมีสีเขียวอ่อนแล้วนะคะ แสดงว่าปุ๋ยในโซนนี้นี่อาจจะ ได้รับน้ำเยอะนะคะ พอได้รับน้ำเยอะปุ๋ยก็จืดจางเร็วนะคะก็เลย ตัดโซนนี้ก่อนค่ะพี่น้องคะ ลักษณะการตัดนะคะ ก็ตัดชิดโคนประมาณนี้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะก็ไม่ชิดมากนะคะเพราะว่าเป็นต้นหญ้าที่ยัง ต้นเล็กต้นอ่อนอยู่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ในโซนนี้ค่ะพี่น้องมาดูกองกองนะคะ กองนี้ ต้นหญ้าจะสั้นนะคะเพราะว่าบริเวณนี้ต้นยังไม่โตค่ะ แต่โซนทางโน้นกองใหญ่ๆนะคะพี่น้องคะ มันจะ รู้สึกว่าจะยาวกว่าใช่ไหมคะพี่น้อง อ่ายาวกว่าแต่ทำไมถึงตัด ทั้งสองตัวนะคะโซนต้นเล็กกับโซนต้นใหญ่ทำไมถึงตัดนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคในการดูแลของเก๋นะคะคือ ถ้าเราตัด พร้อมกันนะคะ ตัดเป็นโซนมันจะง่ายต่อการดูแลค่ะ ในการหว่านปุ๋ยการใส่ปุ๋ยนะคะทุกท่านคะ ถ้าเราเลือกตัดเฉพาะต้นที่มันใหญ่ พอเราไปใส่ปุ๋ยค่ะทีนี้เราก็จะจำไม่ได้ว่าโซนไหนที่เราเกี่ยวไปนะคะ แล้วโซนไหนที่ใส่ปุ๋ยบ้าง มันก็จะลำบากในการ ไปใส่ปุ๋ย หรือว่าไปดูแลค่ะ เพราะว่าหญ้าของเราต้นชิดนะคะ เราก็จะแหวกเข้าไปเพื่อหยอดปุ๋ยเป็นจุดๆๆๆอย่างนี้มันจะลำบากนะคะพี่น้องคะ ก็ให้พี่น้องนะคะ ถ้าตัดก็เลือกตัดเป็นโซนเลยค่ะ ตัดโซนเดียวกันให้หมดเป็นแถวไปนะคะอันนี้เก๋ใช้ ล็อกของน้ำนะคะ นี่ค่ะล็อกน้ำ ตัวนี้นะคะ คือตัดเป็นโซนไปต้นเล็กก็ไม่เป็นไรนะคะ พอเขาแตกขึ้นมาตอสองค่ะพี่น้อง พอแตกขึ้นมาตอสอง เขาจะโตเท่ากันค่ะ ขนาดโตเขาจะเท่ากันนะคะ มันจะไม่เหมือนตอแรก ตอแรกนี่จะมีต้นเล็กต้นใหญ่ เพราะว่าการงอกอัตราการงอกของเขา ไม่เท่ากันนะคะไม่ไม่พร้อมกันค่ะ แต่อัตราการงอก ยอดสองหลังตัด เขาจะแตกพร้อมกันนะคะพี่น้องคะ นี่ค่ะก็เลย อ่าต้องตัด พร้อมกันเป็นแถวค่ะ เพื่อให้ง่ายในการ บริหารจัดการนะคะ แล้วก็ ในการใส่ปุ๋ยค่ะ เวลาเก็บเกี่ยวมันก็จะง่ายนะคะเราไม่ต้องแหวก อ่า หญ้าฝูงหญ้าอย่างนี้นะคะ แปลงหญ้าไปเลือกตัดเป็นโซนเป็นโซนต้นใหญ่ๆอย่างนี้มันก็จะลำบากนะคะกัดเป็นแถวไปเลยมันก็จะง่ายกว่าค่ะ ง่ายต่อการตัดการเก็บเกี่ยวด้วยนะคะพี่น้องคะ แล้วเราไปดูข้างในกันค่ะ ไปดูขนาดต้นนะคะว่า ต้นแค่ไหนที่เก๋ตัดนะคะ อ่านี่ค่ะพี่น้อง ต้นหญ้าอายุสองเดือนนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ต้นจะยังไม่โตมากนะคะพี่น้องคะแต่ทำไมถึงตัดค่ะเก๋จะบอกเหตุผลที่เก๋ตัดนะคะ คือ ถ้าเราปล่อยไว้นะคะ ต้นหญ้าขนาดเท่านี้ ปล่อยให้สูง ลำต้นจะลีบนะคะนี่เห็นไหมคะพี่น้อง นี่ลำต้นลีบแล้วนะคะนี่ เพราะว่า หญ้าปลูกด้วยเมล็ดนะคะ ความถี่จะสูงนะคะ ในการเกิดในการงอก เมล็ดมันจะไม่เสมอกันค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นมันจะงอกเกิดมา มีช่องว่างนี้ น้อยนะคะ ลำต้นจะถี่กันประมาณนี้ค่ะ ถ้าปล่อยไว้ให้เข้าต้นสูงกว่านี้ ลำต้นมันจะไม่ใหญ่นะคะ ลำต้นจะไม่อวบค่ะพี่น้อง ถ้าตัวไหนที่มันห่างๆนะคะอยู่ห่างๆกันแบบนี้ ลำต้นก็จะอวบค่ะ นี่ค่ะ เพราะฉะนั้นเราลดนะคะ ลดการเบียดของลำต้น เพื่อป้องกันไม่ให้ต้นหญ้า ต้นเลี้ยวไม่แตกกอค่ะ เราก็จะใช้วิธีการตัดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะตัดเพื่อลด ความถี่ ของต้นหญ้าค่ะ เพื่อให้เขาแตกกอขึ้นมาใหม่ แล้วมีต้นที่อวบขึ้น นะคะแล้วก็ก็จะได้ได้หญ้า อ่ะขออภัยนะคะ ลิ้นพันกันค่ะพี่น้อง อ่าเราก็จะได้หญ้าต้นที่อวบขึ้นนะคะ ในตอสองค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ โอเคนะคะพี่น้องคะวันนี้ก็ พาชมนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะ ผลงานนะคะ การปลูกหญ้ากินนี ของเก๋ในวันนี้ค่ะ ก็ประสบผลสำเร็จนะคะก็อยากเอามาอวดเล็กๆน้อยๆค่ะ ฤดูแล้งหน้าแล้งนี้ ไม่มีปัญหาเลยนะคะสบายค่ะ มีหญ้าเพียงพอนะคะให้กับน้องวัว นี่ค่ะตัดเรียบร้อยเดี๋ยวก็จะเอาไปให้น้องวัวกินค่ะพี่น้องค่ะ ก็ ฝากเทคนิคเล็กๆน้อยๆนี้นะคะ ไว้เป็น แนวทางอีกเช่นเคยค่ะ พี่น้องก็ หยิบไปใช้ได้นะคะไม่หวงค่ะอันไหนที่เก๋ทำแล้วประสบผลสำเร็จเก๋ก็จะพยายามนะคะถ่ายทอด ให้พี่น้อง ท่านที่กำลังศึกษาในเรื่องของหญ้ากินนีไม่ว่าจะเป็นหญ้าอื่นๆค่ะ ถ้าใครมีข้อแนะนำที่ดีกว่านี้ค่ะก็เอามาแลกเปลี่ยนกันนะคะ เก๋ก็ไม่ใช่คนเก่งค่ะก็พูดจากประสบการณ์ค่ะ ไม่ใช่นักวิชาการเกษตรใดๆทั้งสิ้นนะคะ วันนี้ค่ะก็ฝากนะคะ ประสบการณ์การปลูกหญ้ากินนีนะคะ แปลงสวยๆตัวนี้ของเก๋ไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวค่อย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะวันนี้เหนื่อยมากค่ะพี่น้องค่ะ พูดไปก็ลิ้นพันกันนะคะ เพราะว่าเพิ่งเกี่ยวหญ้าเสร็จค่ะเกี่ยวหญ้าเสร็จแล้ว เห็นหญ้างามๆค่ะก็เลยอยากอวดพี่น้องนิดหน่อยค่ะ ก็เลยหยิบโทรศัพท์มานะคะ บันทึกภาพ อวดเล็กๆน้อยๆค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะพี่น้องคะก็ขอลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้จ้าเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ปลูกหญ้าเลี้ยงวัวหน้าแล้งไม่มีปัญหาค่ะ หญ้ากินนีตอบโจทย์ให้ทุกท่านเป็นอย่างดี ลองดูนะคะไม่ผิดหวังค่ะสวัสดีค่ะ